แรงหน่อย ปืนนี้แม็กน่าจะน้อยจำไม่ผิด บุกเลย ปุ๊บ แตก เฮ้ย แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด สวย ชาร์จชาร์จ แตก สวยสวย แตก โหอยากเล่นสไนมั่ง แต่จะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ผมได้อยู่แม็กจะหมดแล้ว ได้อยู่ ได้อยู่ โอ้แตก แม็กหมดพอดี เล่นผมเล่นสไนดีกว่า <laughs> มาผมมา ลองยิงดูลองยิงดู อย่างคม ยิงลมอ่ะ ยิงลมอย่างคม โอ้โหแตก ยิงลมอย่างคม <laughs> ไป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  ตั้งแม่งนี่แหละ เฮ้ย รู้สึกว่ามันอยู่นี่ ผมรู้สึกได้ เฮ้ย ไม่เห็นเลย ชัวร์ชัวร์ ผมลองดูก่อน ไม่เจอ แตก โอ้โหโอ้โห สุดเกิน เดี๋ยวแล้ว หรือว่าทะลุ โดน ลืม ไอ้เจ้า อ้าวตายได้ไงวะ โดนโดน โดนไหมไม่โดน เป็นไรวะโดนปืนไฟจากใครวะเนี่ย ผมไม่รู้เรื่องเลย เฮ้ย โดน โอ้โหไม่ทัน <laughs> ยิงไม่ทัน เฮ้ยระเบิด โอ้โห ถ้าจะช้าขนาดนี้นะ เอ้าชนะแล้ว นัดเดียว นัดเดียวป้องตาย ด่านนี้ มันก็ต้องสไนสิครับ วิ่งชาร์จเลยเฮ้ยปืนกลเหรอ แรกๆเราปืนกลก่อน ค่อยสไน ว่าไงวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น ไหวนะไหวนะ เขาเรียกว่าคน สวย โอ้ย <laughs> ระเบิดตอนไหนวะโดนอะไรวะผมงงวะ เอ้า โดนระเบิดได้ไงวะ ช่างมัน อะไรวะ เดี๋ยวรถระเบิดอีกเดี๋ยวรถระเบิดอีก มันไม่เจอเลย ได้นะได้นะ โอ้โห ถามจริง สวย แม็กหมดแม็กหมดแม็กหมด โอเค ได้อยู่ เอ้ย เกินยิงอ่ะยิงคมอ่ะ หมายถึงยิงลมเย็นคมเลย <laughs> เหมือนได้ยินเสียงมีคนอยู่บนบ้านนะ ผมหลอนไปเองหรือเปล่าวะ เออ ผมหลอนไปเอง แตก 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 ยิงไม่โดนก็แตกไว้ก่อน แตก ตายไม่ตายก็แตกไว้ แตกโอ้โหไม่แตก เฮ้ย ไประเบิดพ่อ มาดิมาดิมาดิมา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  อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้แตก ขอโทษขอโทษ ลูกซองดีกว่าผมชาร์จเอาละผมชาร์จเอาละผมวิ่งชาร์จแล้วนะ ยิงระยะไกล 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 โดนไม่โดนก็ไม่รู้ ชาร์จแล้วเล่นชาร์จแล้วไปจุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่โดน สักทีสองที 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 โดนอะ โดน โดน ได้นะได้นะลูกซองได้นะ โอ้โห กว่าจะใส่แม็กได้ แตก เอ้า นิ้วไปโดนเลยวะอ๋อโดนระเบิดเลยสับปืนไปสับระเบิด ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ถืออะไรเหลืองๆ ไปไป จะ ยิงลูกซองระยะใกล้ยิงลูกซองระยะใกล้ โอ้เพื่อนรัดเพื่อนรัด ชาร์จแล้วชาร์จแล้ว อัดเอ้าเอ้าไปไหนแล้ว ยิงไว้ก่อนยิงไว้ก่อน ยิงไว้ก่อน นอนยิง เฟี้ยวจัด เห็นนะเห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นอะไรไม่รู้ เขาเรียกว่าตุยหลัง ไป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  ใครโดนผมโดดเปล่า ไม่โดน ต้องปรับปุ่มไว้แล้ว นิ้วไม่ชอบไปโดน อ๋อตัวสุดท้าย ได้นะ นัดเดียว นัดเดียวไปหวัน โป๊ะ10ก็ต้องเล่นปืนกลไม่ไหวไม่ไหว AK ไป AK เราต้องเล่น AK โอ้โหโอ้โหโอ้โห เซตหนึ่งเซตหนึ่ง เซตสอง เดินวนอ่ะตอนเนี้ย โอ้โห แตก เดินวนรอบนี้เราบอกให้ เราเดินวนเอาอย่างเดียวเลย เดี๋ยวแม่งก็มาเองในวงอ่ะ อยู่ในวงเนี้ย แต่ก็เจอเห็นไหม บอกแล้วเดี๋ยวก็เจอ ตั้งไว้ก่อนเลย ตุ้ม เดี๋ยว เรียกเครื่องบิน ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราปาเรียกอันนี้กัน เปิด เราแปลงร่างแล้วเป็นหุ่นยนต์แล้ว ต้องโดนยิงบ้าง มาไม่กลัว ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว คิวได้เยอะแล้ว ต้องคิวได้เยอะแล้ว โอ้ปืนร้อนปืนร้อน มา คำว่ากลัว มา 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 ให้หมดเลยให้หมดเลย มา มา ให้หมดเลย กาดอย่างเดียวผมอะ โอ้ยเดินช้า มาโอ้โหโหโห ตายเป็นละน้อง มา มา คืออะไรอ่ะ ใครเอาอะไรลงกระบาล ถามจริง ไปไหนกันหมด แตก ได้อยู่นะ มา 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 ยิงผมไม่ตายหรอก ดูชุดด้วย โอ้โห ช้าไป ช้าไป อีก4ตัว มี5ตัว 3ตัว 2ชนะละ โหไวจัด